ข้อมูลทั้งหมดนะครับจากล็อตเสมเอ็มนะครับอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าออกเสียงได้แค่นี้นะครับเป็นผมก็ไปสืบเสาะเลาะหาข้อมูลมาก็มาเจอว่า มีวีรบุรุษคนหนึ่งของเขมรนะครับได้รับการยกย่องอย่างมากนะครับเป็นทหารธรรมดาเนี่ยแต่เป็นทหารคนนี้ สามารถเอาธงชาติไทยลงมาคว่ำลงมาได้ครับจากยอดเขาคว่ำลงพื้นได้เนี่ย คนเขมรเขาก็เลยยกย่องเชิดชูนะครับว่าเป็นสุดยอดนะครับเป็นเทพเป็นเทวดานะครับไม่ใช่นักรบทั่วไปเหมือนทหารเขมร ที่อยู่ทั่วไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านสิ่งที่เขาโพสต์กันครับเขาบอกว่าความทรงจำที่ไม่มีวันลืมของเทพมาลาเป็นไงครับยกย่องเป็นเทพเลยนะครับกูไม่รู้ว่าจะมีอนุสาวรีย์หรือเปล่านะครับ เทพมาลานะครับบอกอ่ะหน่วยรบพิเศษผู้ปราบกองทัพเสียมนะครับคว่ำธงชาติจากขุนเขาแห่งขุนทรัพย์นะครับก็คือ ปราบกองทัพเสียมเนี่ยกูก็ไม่รู้มึงไปปราบตอนไหนนะครับคว่ำธงชาติไทยคือเอาธงชาติไทยที่เราไปปักไว้คว่ำลงมาได้นะครับอืมแต่ว่าเขาเป็นผู้เสียสละเทพมาลาเสียสละชีวิตนะครับเพื่อปกป้องชาวกัมพูชาปกป้องแผ่นดินปกป้องเกียรติยศของประเทศชาติ เราสมเราก็มีรูปธงนะเราสมควรกราบและยกมือไหว้ประมาณนี้นะครับเป็นไงครับรบกันตั้งนานกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครนะ <laughs> แต่กูรู้ว่ามึงตุยไปอีมาลีก็นับหรือเปล่ากูก็ไม่รู้อะนะครับเป็นหนึ่งในสิบสามหรือสิบเจ็ดคนที่มันพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เขมรเนี่ยเขาโอ้ย แบบเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นฮีโร่ของประเทศนะครับเขาชื่อมาลาก็คือ ชื่อของเขาก็คือเทพมาลานะครับเป็นไงเพื่อนๆยกยอปอปั้นกันเหลือเกินไอ้ห่าตุยก็ตุย <laughs> ไปเอาทะลึ่งบ้องไปเอาธงเขาเอาธงสยามลงมานะครับนั่นแหละโดนสอยล่วงเลยนะครับเรียบร้อยนะครับนี่คือเทพของเขาเทพจริงมันตุยได้ไงวะนะครับ ก็อย่างว่าแหละนะครับเราต้องมีการอวยเกินจริงไปบ้างนะครับมา อวดสรรพคุณเยอะแยะเหลือเกินนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาอ่าน คอมเมนต์นะครับว่าคนเขมรเนี่ยเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่เขาถ่ายทอดมาในวันนี้นะครับคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับแปลโดยเครื่องมือแปลภาษาอัตโนมัตินะครับอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับเพราะผมมาเรียบเรียงให้เป็นภาษาปากนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงนะครับมาครับคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า ขอบคุณหัวใจที่แข็งแกร่งนะครับแต่ลูกคนรวย ในรัฐบาลไม่มีใครทำแบบคุณหรอกเออนะครับมาชมแล้วก็แขวะคนในรัฐบาลด้วยนะครับก็อย่างว่านะครับลูกหลานฮุนเซนมันก็คงไม่ออกไปรบหรอกก็ให้พวกมึงอ่ะตัวเล็กๆน้อยๆไปนะครับพวกมันก็ยืนอยู่ข้างหลังรอดูเออตกลงกันได้เมื่อไหร่ว่านะครับเดี๋ยวกูก็ได้เลื่อนยศแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับมึงจะรบแพ้หรือชนะมันก็ได้เลื่อนยศอยู่ดีส่วนพวกมึงก็นั่นแหละครับ กลายเป็นปุ๋ยนะครับ อยู่แถวนั้นนะครับอ่ะต่อไปนะครับบอกว่า ฉันยังจำคุณได้ดีและคิดถึงคุณคือคนเขาจำมันได้แล้วก็มันจะต้องเป็นคนดังพอสมควรนะครับอืมเรื่องเหตุการณ์นี้คงจะดัง คงจะมีรูปหรือคลิปอะไรเนี่ยถ้าใครมีก็ติดต่อขอหน่อยนะครับ อยากเอาให้เพื่อนๆดูว่ามันไปเอาธงชาติไทยลงมาตอนไหนหรือทำไมคนกัมพูชาถึงแบบปลื้มมันนักหนานะครับอ่ะต่อมาแล้วเขาบอกว่าเขาคือฮีโร่ของชาวเขมรนะครับยกให้ทั้งใจเลยนะครับฉันไม่เคยลืมเขาอืมนะครับคงจะเก่งจริงนะครับ ผมก็จำได้ผมไม่เคยลืมการกระทำของเขาที่มีต่อประเทศอ๋อนะครับ บอกว่าทุกอย่างอยู่ในใจเราเสมอชาวเขมรอืมนะครับต่อไปฉันจำเขาได้ดีเขาคือพระเอกเขาคือเทพเทพมาลาแล้วก็ยกมือไหว้ครับปึ๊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 บนะครับสามทีครับไหว้ยังเป็นพระเลย <laughs> นี่นี่ขนาดมึงลบแพ้นะมึงยังขนาดนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับบอกฉันคิดถึงน้องชายเสมอเทพมาลา อยากให้ทหารทุกคนมีความกล้าเหมือนนายเออนะครับก็อยากให้ทหารทุกคนไป <laughs> ไปตุยเหมือนมึงอะนะครับอืมครับอ่ะต่อมานะครับว่า สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าทหารเรามีความกล้าหาญเสมออืมต่อไปนะครับ ขอให้จำตัวอย่างเทพมาลาเอาไว้นะครับจำไว้เสมอเราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่เสียใจนะครับเพราะเราทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความรักและเคารพในประเทศชาติ ปลุกความฮึกเหิมดีเหลือเกินนะครับสร้างเขาเรียกว่าสร้างฮีโร่นะนะครับแล้วก็ปลุกความฮึกเหิม ได้ข่าวว่าทหารใหม่ๆที่ไปในฝึกได้เดือนเดียวนะครับ <laughs> นะครับกระหายอย่างนี้เราว่าจะพูดเกือบหลุดแล้วนะครับเซียนเออเซียน เซียนในการอยากปะทะเหลือเกินนะครับฝึกการใช้อาวุธมาแล้วอยากปะทะเหลือเกินนะครับที่ส่งมาใหม่เนี่ย เยี่ยวเยี่ยวกับคนไทยเนี่ยนะครับเพราะว่าปลูกฝังมาให้เกียรติคนไทยแบบขั้นสุดนะครับเพื่อจะให้ปฏิบัติการคือเป็นเหยื่อนะครับเหยื่อในการสร้างความเกลียดชังก็มาก็เดี๋ยวก็รู้นะครับปะทะกันจริงๆจะเป็นยังไงนะครับมึงฝึกที่มาเดือนเดียวคนที่เขาอยู่มาตลอดนะครับ เดี๋ยวก็รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับอ่ะอ่านคอมเมนต์ต่อแล้วกันนะครับบอกว่าชาตินี้ฉันจะไม่มีมีวันลืม วีรบุรุษแห่งชาติเขมรอ่านะครับเขาเป็นเทพมาลานะครับ นะครับ ฉันจะระลึกถึงเขาเสมอนะครับแล้วก็เป็นอีโมจิกอดกันนะครับคือระลึกถึงตลอดนะครับเพราะว่าเขาคือคนเดียวที่เอาธงเสียมลงมาได้อะคิดดูดิทั้งกองทัพอ่ะ บี เอช คิว ยังทำไม่ได้เลยนะครับเจอไอ้นี่ทำได้อะนะครับ อ่ะต่อไปแล้วว่าเขาทำงานหนักเพื่อชาตินะครับแต่เราไม่มีอาวุธสมัยใหม่ยังเสียมมันจะปกป้องมันจะปกป้องเขมรได้สักเท่าไหร่ล่ะเสียใจที่เราต้องเสียทหารดีๆไปนะครับ แต่ประชาชนอย่างเราจะเสียสละอะไรได้อย่างเขาล่ะนะครับเพราะประชาชนส่วนใหญ่ของเรายังยากจนอยู่เลยนะครับไม่สามารถสนับสนุนให้กองทัพมีอาวุธสมัยใหม่ได้อ่าครับว่าโยงมาสรุปก็โยงมาว่าที่กูช่วยอะไรไม่ได้เพราะกูจนนะครับแค่นั้นแหละ <laughs> พูดพูดซะเยอะนะครับอืม อ่ะผมก็จะจดจำฮีโร่หนุ่มคนนี้ไปตลอดกาล ต้องมีคลิปมีอะไรแน่แน่เลยนะครับ ถึงว่าแบบว่า ถึงแบบชอบกันนักหนานะครับ คอมเมนต์สองสามร้อยเนี่ยชื่นชมเขาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองไปสืบเสาะดูนะครับ แต่มันหายากครับ มันเหมือนว่าบางทีมันก็บล็อก ไอ พี เราอะเข้าไปดูไม่ได้นะครับ ว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลลึกๆอะไรเงี้ย ต้องไปแฝงตัวเงี้ยเข้าไปไม่ได้ครับ ดูไม่ได้นะครับ กดทีบางทีมันก็บอกว่าอะไรนะ รอรอการยืนยันหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ มันเข้าไปดูไม่ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะขอว่า เขาสวยและหล่อจากภายนอกสู่ภายในเอ้ยนี่บ้าแล้วนะ <laughs> ออกแนวบ้าแล้วนะครับเออบอกว่า บอกว่าเราจะรำลึกถึงความกล้าหาญของเขาเสมอนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ respect อ่ามีภาษาอังกฤษมานะครับ คือนับถือนับถือนะครับ ไม่เคยลืม นะครับ ระลึกถึงท่านเสมอโอ้เรียกท่านเลยอ่ะเป็นไงล่ะนะครับ ต่อไปนะครับ ไอ้พวกไม่เคยลืมหรือ นับถืออะไรก็จะข้ามไปนะครับ อืมนะครับ บอกว่าเก็บไว้ในใจนี่ก็ข้ามไปแล้วกัน สมมติคอมเมนต์ก็คือแบบว่าระลึกถึงผู้เขาตลอดนะครับ บอกอุ้ยผมจำไม่เคยลืมเลย ผมเขาก็เคยฝึกด้วยกันนะครับ แต่การ การที่จะมีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามนะครับ การเอาตัวรอดเนี่ยบางทีมันก็ยากที่จะสอนกันได้นะครับ ผมรอดมาได้ แต่เขาเสียไป มันเป็นความเสียใจที่ผมไม่อยากจะพูดถึงอ่าครับก็นำลึกถึงเพื่อนเขานะครับว่าบางทีการเอาชีวิตเอาตัวรอดในสงครามเนี่ยมันก็สอนกันไม่ได้หรอกครับ บางคนกล้าหาญเยอะนะครับ รอด บางคนกล้าหาญเยอะก็ไม่รอด บางคนไม่ทำเฮียอะไรเลยรอดนะครับ มาสอนกันไม่ได้ แต่ก็ต้องนึกถึง ช่วงที่ฝึกเวลาที่ฝึกมาด้วยกันนะครับ ความกล้าหาญพอที่จะเปลี่ยนประเทศ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป อ่า มันก็พูดถูกนะครับ คนกล้าหาญกล้าเปลี่ยนประเทศนะ แต่ความกล้าหาญในการเปลี่ยนประเทศก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไปนะครับ บางคนมีชีวิตที่ดีขึ้น บางคนก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ อ่ะ อีกสักคอมเมนต์แล้วกันนะครับ บอกว่าฮีโร่ก็คือฮีโร่นะครับ เขาคือฮีโร่ที่กองทัพ กัมพูชาควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับ อืม นะครับ ฮีโร่ก็คือฮีโร่ ต่อให้มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เขาก็คือฮีโร่นะครับ อ่ะ นี่คือการยกย่องยอมรับนับถือของเขานะครับ ส่วนของเราก็มีนะครับ หลายๆทหารหลายๆนายที่ยอมเสียสละเพื่อคนอื่นก็ นับถือหัวใจนะครับ นับถือการกระทำ นับถือความเป็นทหารในตัวตนอย่างแท้จริงนะครับ อ่ะ ก็ฝั่งใครฝั่งมันนะนะครับ การยอมรับก็แตกต่างกันไปนะครับ อ่ะ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ